สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านด้วยครับ สวัสดีพี่เพื่อนพี่น้องครับผม ออกตลาดด้วยครับมื้อนี้
เก็บผัก
เก็บผักออกตลาด
สุดท้ายของผมจ้าพี่น้อง
หยุดมากอะอาทิตย์หนึ่งเต็มๆด้วยครับ
ว่าผักใหญ่บ่ทันเนาะ
ผักไงว่าท่านขายด้วยพี่น้อง นี่ก็ผักเคลด้วยครับคะน้าเคล ลูกค้าบ้านนอกอะ วันลูกค้าพี่น้องผู้บริโภคเริ่มจะรู้จักแล้ว บอกให้ซื้อกะส่งซื้อแล้วแต่เดี๋ยวนี้เนาะตะกี้ย่านพิษบูรณ์อยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้ซื้อแล้ว คนที่เคยซื้อไปแล้วก็ซื้ออีกนะครับ
สูงแล้ว
ต้นสูง ผักนี่น่าจะขายได้อยู่ 2-3 ตลาดอยู่แล้วพี่น้อง เก็บมื้อนี้ผักรู้สึกว่านี่ใหญ่หลายอยู่เด้อครับมื้อนี้ แต่เฮา ผักเขียวก็ใหญ่ไวๆเนาะเก็บไปอาทิตย์หนึ่งนี่พี่น้องนี่ แล้วก็เทิงแต่ของเก็บกินพร้อม ใหญ่ไวครับ ใบเขา กินเมี่ยงก็เสียบพี่น้องเบิ่งลองกินเมี่ยงปลาเบิ่งเสียบเติบ เขาทางเขาอยู่
กรอบ แจ่วลาบ
มื้อนี้แดด 100% เลยเด้อครับมื้อนี้
รุ่นมื้อแลงสิมีฝนบ่พี่น้อง
ถ้าลุ้นมื้อ ถ้ามีฝนนี่คือจบข่าวเลยเด้อครับผัก <laughs> บ่ได้ขายนะพี่น้องจบข่าวเลย
ฝนตกเขาก็บ่มาย่างตลาด
คนบ่มาตลาดเขาหนีเบิดเลยแหละ ดีแล้วบ่ไปขายวันจันทร์พี่น้องถ้าไปวันจันทร์เนี่ยเต็มๆเลยแหละ ทั้งลมทั้งฝน ฝนบ่แห้งหรอกครับแต่ลมน่ะหลายกว่า แดดร้อนดี
งามนะพี่น้อง
งาม ตัดต้นใหญ่ๆเลยพี่น้องต้นน้อยก็เหลือไว้ก่อน ที่จริงผักก็ปลูกพร้อมกันแหละครับแต่ว่าเขาก็ การเจริญเติบโตบ่คือกัน ก็ยังไงกว่าเขาเนาะ สังเกตว่าเขายังไงกว่าเขาเลย
กรอบน้ำได้นี่เพิ่น
ผักกาดขาวบ่เก็บไปบ่ต้นเดียวนี่ นี่
เขาจะพันอิหยังใหญ่ก็ใหญ่อุบาอุวายพี่น้อง
<laughs> เก็บกินไปแล้วเด้อพี่น้องต้นหนึ่ง
ใหญ่แฮงเดี๋ยวปีหน้าสิซื้อมาปลูก
พี่น่าซื้อมาปลูกนะของไงจุยเจียบ่
จงจุยเจีย
ต้นใหญ่ครับ
ยี่ห้อเดียวกันกับหมูสลัดนี่แหละค่ะ
นี่
พันธุ์นี้ก็ใหญ่อีหลี
คอใหญ่แฮง
พี่น้องเก็บแล้วล่ะค่ะ
มื้อนี้ผักหลายอยู่เด้อครับมื้อนี้
สลัดหลายมื้อนี้เน้นสลัดเลยจ้ะ ไปพอกันที่คลองถมเด้อค่ะพี่น้อง
เมืองลิงเด้อพี่น้อง
จ้า
ไปซอยเชียร์เด้อครับถึงตลาดแล้วเด้อพี่น้อง
มาลุ้นนำกัน
รอลงของครับ ขายไม่ขายยังมาบ่ทันหลายเด้อ ตลาดยังโล่งๆอยู่ เดี๋ยวรอคนจัดตลาดมาก่อน สั่งของเรียบร้อยเด้อครับ บอนสี เดี๋ยวก็มีแม่ค้าพ่อค้าเขามาต่อไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องท่านนี้เดี๋ยวก็ต่อไปเรื่อยๆ มัดขึ้นฉายครับ ลุ้นเด้อพี่น้องมื้อนี้สิขายเบิดบ่ครับมื้อนี้ หอมผักชีก็ สิเริ่มแพงแล้วเด้อพี่น้องช่วงนี้ แต่เฮาก็ยัง10 บาทคือเก่าเด้อครับ ปริมาณก็ซ้ำๆเก่าล่ะ สลัดมื้อนี้ก็มีมา หลายๆหลายๆชนิดเด้อครับมื้อนี้ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมด้วยครับเข้ามาติดตามช่องให้ ถ้าลุ้นไปนำกันยาวๆด้วยครับมื้อนี้ลุ้นไปจนค่ำเลยพี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่าฝนสิตกใส่เฮาบ่ลุ้นว่า เฮาสิขายเบิดบ่ ผักเขาจะมัดรวมๆกันด้วยครับ ใส่3อย่างเลย
10 บาท
ชิวาว่า
ไม่ได้เยอะเหรอ โอ้ไม่ถึง
ตัดตะขามาขายเพิ่นก่อน
นั่นแหละ
มันทำไม่ยากหรอกแต่คนดูมัน
คนดูไม่มี
ไม่มี
คนตามก็ไม่อยากจะ
เอามาโพดพ่อ สั่งผักเยลี่ไว้ อุ้ย1 บาท วันนี้ยังไม่มีปลา
ชิวาว่า
อ่า
น้ำพริกบ่คันมา จะน้อยไปแล้ว
ตั้งคอ
ได้นะคะขาหมูมีจ้าทุกคนค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับ มาละ10 บาทนะครับ
มันก็
เอาลูก บ่ต้องใส่ถุงเด้อพ่อจะเอาไปประดับตีนเป็ดแจกกัน20บ่เงิน10 บาท
10 บาทครับเอา2 มัดเลยพอเอา2
เฮ้ย
มัดเลย
พ่อเอาไปใส่อัน
<laughs> นี่เป็นยังไงไปทำพันธุ์
เปลี่ยน เปลี่ยนกระถางใหม่
งาม
กระถางใหญ่ ดินหลวมๆเด้อ
ยืมมาลา
รูดเอ้ย
ยืมยวงมาละโอ้ไม่รู้
รูดไหมค่ะรูดบอนี่
10 บาทครับ
เขาดาอยู่นี่แหละใส่ตู้เย็นมันบ่มีใครกินอันนี้แม่หมอ จ้ะ ไม่มีแบบทหารไหมแม่หนูอยากได้อันนี้
อ๋อไม่มี
เอาไม่เป็นไรจ้ะมัดรวมเลย
จ้า10 บาท
โบเขาฉีดยา กำเท่าไหร่คะเข็มน้ำเกลือมาห่อลงคอ 10 บาท
10 บาทครับกำละ10 บาท
ฉีดยาขายานี่เขาใส่น้ำเกลือ เอาน้ำพริกอาจารย์มานานแล้วยังคะ
ก่อนครับ
จะกินไหน
เขา พี่ต้อยไปกรุงเทพไหม เดี๋ยวพาไปเที่ยวกรุงเทพนะ ถ้าไปจากกรุงเทพ
วันไหน เวลาอีก
แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นสีอะไรใช่ไหม
จามจะไปตัด
10 บาทครับ มัดละ10 บาท ทั้งหมดนี่บ่ ครับขึ้นช่าย
ป้ายสีบุรีรัมย์
อ๋อป้ายเก่าครับป้ายเก่า อันนี้ติดป้ายราคานี่ สีบุรีรัมย์แพงครับ
เป็นป้ายสีบุรีรัมย์
<laughs> ถ้าสีบุรีรัมย์แพงมาก
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเพชรพันล้าน
ไหน เพชรพันล้าน200ครับ
ตอนนั้นซื้อมา
200
ขนาดนี้แหละ400
บอกไม่
พอซื้อมา400มันยุบหมดเลย
ซื้อไปใหม่เลยนี่200
ตอนนี้มันขึ้นมาใหม่แล้วกัดสีแล้ว
อ๋อมันขึ้นแล้วบอก
ขึ้นมาแล้วกัดสีสวยเลยใช่
อ๋อมันยุบแล้วมันก็ขึ้น ครับมันเป็นงั้นแหละ มารวยบาท ต้นไม้แถม
ขอบคุณค่ะ
สาว พ่อเป็นไงบ้าง
กลับมาบ้านแล้วเรารอฟังผลวันที่ 14
รอมาบ้านแล้วกินอะไรได้ไหม
กินได้
รออุ้ยได้ซื้อนมฝากเท่าไหร่คะ
ได้
10 บาท
ได้รับจากเมืองมา
เดี๋ยว
กินอะไรได้บ้างเหรอ
จะฝากของให้พ่อก่อน
10 บาทจ้า
มีขาหมูมีลาบหมูลาบเป็ดเลยจ้าเลือกได้ถามได้ทุกคนนะคะ
เป็นคอ
นี่
ธรรมชาติเนาะเฮ้ย
ผักบุ้งไหม ต้นยาวครับ มัดจักบาทครับ
10 บาท
10 บาท
เรามีถุงใส่ให้เลย ลายอุ่มมาก
อุ้มมาเลยสะแหละ ต้นมันยาวเด้ บุ้ยถุงใส่ดอก
มัดเดียวเนาะค่ะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
มาเลยนะคะ ลาบหมูลาบเป็ดมีขาหมูมีนะจ๊ะ เลือกทานได้เลยจ้ะ กับข้าวค่ะ
ผัก 10 บาทครับ
เอาสองมัด
ขายดีเวอร์ <laughs> ขายดี ผักกันเรื่อยๆ เด้อครับ สาวไทยสวยนะ
ผักพวกนี้มันเป็นหาง เราอีหยังที่ว่าอัน มันเหมือนคอแบบนี้แหมแต่ว่ามันของแกจะสวยมาก แม่น
อันน้ำมันจะงามแห้ง
นะเออหนาฮ้อนแล้วมันบ่งามแล้ว
ปล่อยงามดอก หมอก็จะมากิน
แม่น เพราะว่าไปขายปลาเล่าอยู่ถูกคือสตึกได้จะไปขายปลาเล่าอยู่บ้านยังบุ เวลาไปนี่จะสั่งของคนเลย คนซื้อปลาของปลาในออนไลน์นะ
กินของ
แม่เรากินปลาเราชอบกินปลา
อันนี้ก็ได้หา
มันบ่คิวหรอ
บ่คิวครับ 25 บาทลองดูเนาะ25 บาท
กินหอม ก่อนจ้า
ไปเลย
เอาเฉพาะวัน
คุ้มอยู่ เอาแค่นั้น เอาให้น้องไม่ได้
เขามัดไว้แล้วใช่ไหมคะ
จ้ามัด
นี่แหละ อันนี้ผักเคล แต่ว่าเรามีผง ผักเคลแบบซอง
ลองดูไหม
ผัดนะคะ
ผัดก็ได้กินสด
เอาสองเลยค่ะ เป็น20เนาะเอา
ลวกกินน้ำพริกก็ได้
อันนี้อะไรคะ
คะน้ากู
อันนี้ก็10บอก
จ้า
อันนั้น สองอันเลย อันนี้เหมือนมันขมกว่านี่ แบบสีเนี้ย มันขมกว่าสีนี้
มันไม่ขมนะ แต่ตัวนี้มันกรอบไม่ขมเลย แก้ว แก้วอิตาลี จะสองกำ ให้ป้านี่
ครับ
มันตัวนี้
แซ่บ
มาหยอกขายเขาเจ้าของร้าน
แห้งอีก
แต่ยังกิน โอ้ยเขาสิไปอันนั้นกินอันนั้นเมียน
เนี่ย ถูกต้องเลย
กูว่าสิไปซื้ออยู่เฮือนมึงกูหัวมามึงมาขายของสมกูอยากบ่ทัน เมียงยังเมียงก็ซิวเมียป้า
เฮ้ย
สิบบาทก็ไม่โกยนะจะเมียนะก็ปู้ยืนนะจะเมียเนาะ
ไม่นะก็กลัวแต่เธอจะไปเอาของคนอื่นนะไม่ทำของนาให้มันเรียบร้อยนะเดี๋ยวมัน หน้าฝนนาจะได้เอาปุ๋ยลงไม่ใช่อะไรหรอก
ยายแบนที่ตกนั่นแหละบ้านอยู่ที่ตะวันตกใหญ่รู้จักไม่รู้จัก
โอ้ อย่าทำให้น้านั่นหลายเฮ้ยเขาอุตส่าห์น้าอยู่ว่าเมื่อไหร่ ผู้รับเหมาเออนี่รถเขาจะมา เออเหรอ เออ น้าจะได้เอาปุ๋ยไปลงไม่ใช่อะไรหรอก
มาดู
เหรอ
แช่ตู้เย็นได้หลายวัน
ได้หลายวันครับใส่ตู้เย็นไปเลย
เฮ้อ อัปเตอร์
4-5 วันอยู่ได้
เธออย่า
ฉีดยาไม่ได้เร่งปุ๋ยเร่งอะไรเลย ถ้าใส่ตู้เย็นได้หลายวันเลย
อ๋อไม่ใช่ อย่ามาทำให้น้าตกใจ อย่ามาทำให้น้าตกใจ อ๋อเหรอโอเค มันไม่พอก็รีบมาทำให้น้านะจะได้ปุ๋ยเป็นลง เออเบื่อตัวแล้วมาทำมาหยอดหลุมตรงนี้หยอดหลุมตรงนั้น
ใส่ตู้
30 บาทแม่นบอ
ใส่ตู้ไว้หลายมือ
ครับ 30 บาทครับ
30 บาทอ้าว ไม่แถมมั่งเหรอไปหากอไหนแถมแถมมั่งเหรอ
ถูกแล้ว
<laughs>
<laughs> หนูย่ายังไม่ได้มีปลาเลยนะหนูซื้อปลานิลไป
มีบ่ฮะกอแถมแล้วจะกอ
ทำมันนั่นไหม ทำน้ำจิ้มนู่นเอาสักตัวหนึ่งไหมมันคาวไหม
นะแถม
แถมแล้วเด้อหนึ่งกอ
เออแถม <laughs> ค่ะ
<laughs>
คุณค่ะ ผักชีต้นหอมมีแล้วผักชีหมดแล้วต้นหอมมีแล้วค่ะแต่ว่ามันบ่มีผักชี
บ่ครับเหลือมัดหนึ่งนี่ไหม ติ ว่าผักชีก็มี
มีต้นหอมหลายแล้ว
หน่อยๆหนึ่ง
ผักชี หนูถือเอาเดี๋ยวไปเอาปลาดินไป หนูน้ำพริกเนี่ยไม่กินเหรอ
คนก็เริ่มสิเบิดแล้วเด้อพี่น้องค่ำแล้วครับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มเปิดไฟแล้ว เหลือครับวันนี้
บาทป้าสลัด
นะ
สลัดแก้ว
ก็ไปจิ้มเหรอ
แก้วอิตาลีจ้ะ แก้วคนแก้ว
อ๋อ อันนี้นะ แบบนี้นะ เหมือนกันนะ อันนี้ผสมกันแล้วกันเอาตัวนั้นเลยกัน อ่าฮะ ปลูกเองเหรอคะเนี่ย
มาไม่พร้อมด้วยอุ๊ย ถ้าผมมาแล้วได้กินข้าวกินอะไรมาจากบ้านแล้วนะ มันถึงจะสั่ง ตอนลูกค้าเดินเราก็แบบ
อืม
ไปกองมาเยอะแล้วเนี่ย
ทอดมาเลยก็ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ คนละเรื่องเลยทอดมาเลย
อืม เดี๋ยวก็เสียลูกค้าอีก
ปลูกเอง
โอ้โหขาดเลย
สอง
เลยสีนี้ไหม สีนี้ก็สวยนะ
จ้านี่ก็รวม
ผักเคียวเหลือ3มัดเลยพี่น้อง ผักหอม1มัด สลัดก็เหลืออยู่ประมาณ10มัดได้เนาะ คือหลายกว่านั้น4 5 6 7 8 9 10 10มัด ลุ้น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 พี่น้อง ลุ้นว่าผมสิเบิดบ่มื้อนี้
เบิดก็เหลือน้อยแล้วเนาะ
บ่เบิดก็เหลือน้อยแหละครับ มืดอีหลีเลยพี่น้องมื้อนี้ ตั้งแต่ขายมามีมื้อนี้แหละครับมืด ผักเหลืออยู่4มัดนะครับสลัด4มัดก็หอมผักชีมัดหนึ่ง อาจจะบ่เบิดเนาะ
มาเมาเลย
มาเมานะพี่น้อง ส่งมาเลยพี่น้องส่งมาเลย บ่เบิดก็ไว้ไปกินตะของ
แบบนี้มาหลาย
เอามาหลายเติบเช็คยอดกันพี่น้องได้จักบาทมื้อนี้
เป็นพันที่พี่น้อง
ได้1,000
พันกว่าเนี่ย
พันกว่าเนาะ
ขายเบิดน่ะก็พันกว่าน้อยๆค่ะ อยู่นี่มัน950
อ๋อ
โอ้เหรียญอีก
เหรียญอีกดีก็
ประมาณเกือบร้อย
หยิบซื้อนั่นซื้อนี่ดิ
ค่าตลาด
ค่าตลาด60บาทครับประมาณพันละพี่น้อง
พันกว่า
ค่าตะเรืออยู่นี่
เพราะว่า เขาขายมาหลายเนาะ
เอาผักมาหลาย ก็ถือว่าขายได้อยู่เด้อครับ
สู้จนว่าพี่น้องมืด
สู้จน
เก็บของกลับบ้านกันเด้อค่ะพี่น้อง
กลับบ้านเหลือ ผักอยู่4มัดเด้อครับสลัด4มัดผักชีหอมผักชีมัดหนึ่ง
เหลือหามัดเลยค่ะ
เหลือหามัด เอาไปกินตะของ
ไว้ขายมื้ออื่นก็ได้จ้ะ มื้ออื่น
ขายมื้อเช้าบ่
ของถมก็มีมื้ออื่น
ไหน โอ้ ของถมน้อยๆ เนาะ
เออ แต่ก็ซื้อดีอยู่ จ้ะ มื้อนี้ก็เอามาหลายเนาะค่ะ ก็เหลืออยู่ห้ามัดค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่เบิดจ้ะ เดี๋ยวก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ